มาเรื่องแล้วครับโดมิโนโล้มแล้วพี่น้องครับหลังจากที่เราเชือดกัมพูชานิ่มๆด้วยการทูดกลิ่นมันแรงครับกลิ่นเน่าของรัฐอาชญากรมันเหม็นคลุ้งจนตอนนี้ลูกหลงมันวิ่งไปโดนคนกลางแล้วครับนายกอันวาของมาเลเซียตอนนี้โดนสื่อมาเลกับอดีตผู้นำอินโดรุมแหกจนหน้าชาโทษฐานที่ไปอุ้มหมาหัวเน่าเดี๋ยววันนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทําเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี่เ,นเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าคอร์สนีเหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตดีอยู่แล้วทํางานประจํามีการสร้างเครดิตสร้างเสถียรแอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงเนี้ยเข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างผลิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือนคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เรานอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดธุรกิจในการที่จะออนท็อปลงไปในสังหาทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึง ทําแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับแล้วมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนเทุกคนที่ต้องการลงทุนในสังหารินทร์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่แอดคิมพาวเวอร์ i e นะครับหอกงจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันพบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของคิม p ropy e r t และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเอาล่ะครับพี่น้องก่อนที่เราจะไปขยี้สนามการทูดที่มันพังกันเป็นแถบแเนี่ยสันติต้องตอกย้ำกับพี่น้องชาวไทยก่อนนะครับตามที่กองทัพไทยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ ท่านขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชนคนไทยทุกคนเลยยกระดับการรักษาความลับทางทหารหรือที่เขาเรียกว่า O P S E C ในระดับสูงสุดนี่คือสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้วันนี้แม้ว่าหน้างานชายแดนมันจะเดือดแค่ไหนสันติจะไม่พูดเรื่องในสนามรบแต่เราจะตัดภาพ ไปเกาะติดที่สนามการทูตที่มันเจ็บแสบไม่แพ้กันและเราชนะไปแล้วครับพี่น้องต้องเข้าใจก่อนครับเกมมันชัดแล้วประเทศไทยเดินเกมอย่างมืออาชีพครับเราต้องชมกระทรวงการต่างประเทศของเราจำได้ไหมครับพอทหารของเราสี่นายโดนระเบิดใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกดทหารเราหนึ่งนายขาขาดเราไม่โวยวายครับเราทำงาน วันที่12พฤศจิกายนกระทรวงการต่างประเทศเชิญ59ทูตมากลางหลักฐานครับไม่ใช่แค่พูดลอยๆหลักฐานคือระเบิดใหม่ชนิด PMN2 ซึ่ง AOT หรือทีมสังเกตการอาเซียนก็ลงพื้นที่และยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่จริงไม่ใช่ของเก่าและเป็นรุ่นที่ไทยไม่เคยมีแต่กัมพูชามีในครอบครองชัดไหมครับเท่านั้นไม่พอครับ ไทยยกระดับเกมเรายื่นเรื่องถึง UN และญี่ปุ่นในฐานะประธานอนุสัญญาออตตาวานี่คือการตอกฝาโลงครับไทยประกาศให้โลกรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องผัวเมียตีกันแต่นี่คืออาชญากรรมสงครามกรรมัมพูชาคือผู้ร้ายดังนั้นละครบีบน้ำตาของกรรมัมพูชาที่อ้างว่าไทยใส่ร้ายแถมยิงพลเรือนมันเลยแป๊กครับ โลกเขาเห็นหลักฐานและนี่คือจุดเริ่มต้นของความพังของทุกคนที่เข้าข้างกัมพูชาครับแต่ความพีคมันอยู่ที่นี่ครับความน่าเชื่อถือของนายกอันวาแห่งมาเลเซียตรงนี้แหละครับเรื่องใหญ่ในนาทีที่หลักฐาน PNN 2มสองมันมัดตัวกัมพูชาคนกลางที่แท้จริงที่มีศักดิ์ศรีต้องออกมาให้ความเป็นธรรมกับไทยผู้ถูกกระทำและประนามกัมพูชาผู้ก่อาอาชญายกรรมสงคราม แต่อันวาไม่ทำครับเขายังทำท่าเหมือนเป็นกลางวันที่ 13, 14, 15พฤศจิกายนเขายังพูดคำเดิมๆเ,เรียกร้องให้ใจเย็นพร้อมเป็นผู้ไกลเกลี่ยพยายามรื้อฟื้นข้อตกลงสันติภาพกวัวลาลัมเปอร์ที่มันตายไปแล้วในสายตาโลกนี่คือการเข้าข้างกัมพูชาครับ และที่น่าสมเพชที่สุดรัฐบาลของเขาโดนลูกหลงจนสับสนไปหมดสื่อทางการมาเลเซียเบอร์นามาดันไปโกหกอ้างเอโอทีมาระเบิดไม่ใช่ของใหม่โอ้โหช่วยกันขนาดนี้จนสื่อสากลอย่างเดดิปโลแมตต้องออกมาแก้ว่าเฮ้ hey, เขาแปลผิดที่จริงมันระเบิดใหม่นี่มันอาการมันฟ้องครับ และไฮไลท์ที่แรงที่สุดการแปรพักครั้งนี้คือเพื่อนบ้านอาเซียนที่แปรพักจากความเงียบมารุมวิจารณ์อันวาครับคนแรกอินโดนีเซียครับอดีตผู้นำอินโดนีเซียซูซิโลบัมบังยูโดโยโนโผู้ใหญ่ของอาเซียนออกมาตบหน้าอันวากลาง X หรือทวิตเตอท่านบอกเลยว่าอับอายและถูกดูหมิน่น SBY ถามว่าผู้นำอาเซียนหมายถึงอันวาไร้น้ำยาจนต้องลากคนนอกอย่างทรัมป์เข้ามายุ่งเรื่องในบ้านอาเซียนเขาบอกว่าเมื่อ13ปีที่แล้วอินโดรหรือตัวเขาเองจัดการปัญหานี้ได้ทำไมอันวาทำไม่ได้โอ้โหเจ็บครับ คนที่สองสื่อมาเลเซียเองเช่นมาเลเซียนาวก็ทนไม่ไหวรุมด่านายกตัวเองว่าทําไมทําตัวเป็นเด็กเดินสารหรือโคศกให้ทรัมป์ทำไมยอมให้ทรัมป์มาเล่นละครเป็นผู้สร้างสันติภาพแทนที่จะรักษาเกียรติภูมิของอาเซียนโดนทั้งเพื่อนบ้านโดนทั้งสื่อตัวเองครับอันวาหน้าแห่ครับมหาอำนาจอย่างทรัมป์เขายังรู้ทันกว่าอันวาอีกครับดูทรัมป์ครับ มหาอำนาจเขาฉลาดกว่าตอนแรกวันที่14พฤศจิกายนทรัมป์ก็ลองครับขู่ว่าจะระงับเจรจาภาษีกับไทยกะจะบีบให้เรากลับไปคุยกับกัมพูชาแต่พอทรัมป์เห็นหลักฐานที่กระทรวงการต่างประเทศกลางพอทรัมป์ได้คุยกับนายกที่ชี้แจงข้อเท็จจริงพอทรัมป์เห็นว่าโลกหรือ59ทูตเงียบเหมือนเป็นไฟเขียวให้ไทยเกิดอะไรขึ้นครับ วันที่16พฤศจิกายนทรัมป์รีบกลับลำทันทีโดยตกลงที่จะแยกเรื่องภาษีออกจากเรื่องชายแดนทรัมป์แก้ตัวด้วยซ้ำว่าจดหมายขู่มันออกก่อนที่จะได้คุยกันนี่คือมหาอำนาจครับเขารู้ว่ากัมพูชาคือเผือกร้อนคือของเน่าเขาก็รีบปากัมพูชาทิ้งทันที มีแต่อันวานี่แหละครับที่ยังอุ้มเผือกร้อนก้อนนี้ไว้ยังพยายามจะลื้อฟื้นเจรจาจนโดนหางเลขโดนรุมแหกไปด้วยนี่แหละครับผลของการกระทำกรรมตามสนองของรัฐอันธพาลจนข่าวลือที่ว่าอันวาอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับอาชญากรรมในกัมพูชาอันนี้ไม่ฟันธงนะครับแต่ แต่การที่เขาไม่ให้ความเป็นธรรมกับไทยการที่เขาต้องพึ่งระบอบหุนในการช่วยเหยื่อจ็อบสแกมหรือแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่เขารายงานว่าช่วยคนมาเลกกลับมาได้287คนซึ่งเป็นคะแนนเสียงในบ้านเขาการกระทำพวกนี้มันก็คือผลลัพธ์ที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงและทำให้ข่าวลือนั้นดูมีมูลขึ้นมาทันที นี่คือภาพสะท้อนครับว่าในสายตาของอินโดหรือ SBY และสื่อมาเลเซียประเทศไทยคือมืออาชีพน่าเชื่อถือและถูกต้องกัมพูชาคือหมาหัวเน่าคือรัฐอาชญากรคือตัวปัญหาที่ไม่มีใครอยากใกล้เพราะกลัวโดนลูกหลงเหมือนที่อันวากำลังโดนอยู่เนี่ยแหละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเรายังคงให้เกียรติพี่น้องชาวกัมพูชาที่บริรสุทธิ์ศัตรูของเราคือระบอบหุนที่ไม่รักษาสจัจจะไม่ใช่ประชาชนสรุปนะครับพี่น้องวันนี้ผลกระทบที่กัมพูชาแพ้แล้วยังพาคนอื่นซวยไปด้วยหนึ่ง ขอตอกย้ำเรื่อง o p s c หรือการรักษาความลักทางทหารตามที่ผู้ใหญ่ขอมานี่คือเหตุผลที่เราไม่พูดเรื่องหน้างานแต่มาขยี้สนามการทูตที่ชนะขาด2ไทยเดินเกมขาดเชิญ59ทูตกลางหลักฐานระเบิดใหม่ PMN2 ฟ้อง UN และญี่ปุ่นประธานออตตาว่าล็อกสถานะผู้ถูกกระทำได้สำเร็จ 3. อันวามาเลเซียพลาดในขณะที่หลักฐานชัดเขายังทำเป็นกลางพยายามรื้อฟื้นเจรจาซึ่งเท่ากับเท่าข้างกัมพูชาจนรอมาวาต่างประเทศตัวเองโกหกเรื่องระเบิด 4. โดนรุมแหก SBY อดีตปทนออินโดบอกอับอายที่อันวาไร้น้ำยาจนต้องลากทรัมป์เข้ามาสื่อมาเลเซียก็ด่านายกตัวเองว่าทำตัวเป็นเด็กเดินศาลให้ทรัมป์ 5. ทรัมป์ยังฉลาดกว่าตอนแรกขู่ภาษีไทยวันที่14พฤศจิกายนเพราะเห็นหลักฐานวันที่15กลับลำทันทีวันที่16แยกเรื่องภาษีทิ้งกัมพูชามีแต่อันวาที่ยังอุ้มไว้ 5. บทสรุป การกระทําของอันวาทําให้ข่าวลือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อมอย่างจ็อบสแกมดูมีมูลนี่คือกรรมตามสนองที่ทําให้โลกเห็นว่ากัมพูชาคือหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครอยากคบขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหาแอดมาที่ Line แอดคิมพรพ์พาร์ตี้ ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดบินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลยสุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าถือได้นานกว่าก็รวยก่อนสวัสดีครับอยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับมันยัทวิธีจะสร้างเงินทําเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างข้อเนี้ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลคา่าข้อเนี้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยค,คนที่มีเครดิตดีอยู่แล้วทํางานประจํามีการสร้างเครดิตสร้างเสินบนอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงเนี้ยเข้ามาได้อย่างไร และข้อสอบนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างผลิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทําให้เรานอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดธุรกิจในการที่จะออนท็อปลงไปในสังหาทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนี่ครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความ ทําแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับแล้วมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนเทุกคนที่ต้องการลงทุนในสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะครถ้าใครสนใจสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่แอดคิม property life นะครับหวัง่จะเจอทุกคนในสัมมนานครับขอบคุณครับ